สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ยายอ้มกับคุณตาก็จะพากันขับรถไปดูสโนว์บนภูเขาค่ะ ว่าเวลาสโนว์มันตกเนี่ย ภูเขาและสโนว์นี่มันจะสวยขนาดไหน ไม่ได้ทำอะไรก็วันๆก็พากันไปดูนู่นดูนี่ วันนี้ก็นึกสนุกอ่ะอยากขึ้นภูเขาไปดูหิมะกันก็ขับรถกันไปก็คุยกันไป เพราะว่าเฒ่าแล้วเนาะ เราอยู่เรือนหลายมันก็เมื่อยเดะ คันสิไปในเมือง คันสิไปชอปปิงหรือว่าสิไปกินข้าวในร้านอาหารแบบนี้ ก็คุมื้อนี้โควิด สิบเก้า มันก็กำลังระบาดแรง กำลังระบาดหลาย ก็อย่างที่เห็นในข่าวนั่นแหละ ทั่วโลกเนาะ บ่แม่นอยู่ประเทศใดประเทศหนึ่ง ก็เลยชวนกันว่าปะ ขึ้นไปขับรถเทิงภูเขา คันสิถามว่ามันอันตรายอยู่บ่ มันขับยากอยู่บ่ ยากอยู่ค่ะ เวลามันมีหิมะตกหลายๆแบบนี้ แต่ว่าเทิงภูเขาเขาเจ้าก็ทำความสะอาดดีนะคะ เขาเจ้าก็กวาดก็หยังไป มันก็มีบางบ่อนที่เขาเจ้าบ่ได้กวาดบ่ได้หยังก็ แต่ว่ามันก็โอเคค่ะ เราก็บ่ได้ขับไวนะคะ ที่ขับไปนี่คือประมาณ ซาวหรือสามสิบไมล์ต่อชั่วโมง ขับไป พากันขับไปเรื่อยๆก็เล่นกันไปคุยกันไปตามประสาผู้เฒ่านะคะ มื้อนี้ก็คิดว่าสิใช้เวลาอยู่สักเกือบมื้อหนึ่งหั้นแหละ เบิดเทิงภูเขานี่ขับอ้อมไปอ้อมมาทางเทิงพู้นแหละ เห็นภาพมันสวยๆงามๆก็เลยอยากเอามาฝาก อ่า แฟนคลับคู่ผู้คู่คนได้เบิ่งนะคะ งามค่ะ ขึ้นไปแล้วก็โอ้ งามหลาย ออนซอนค่ะ มันก็ขาวไปหมด ต้นไม้ต้นตอกมันก็ขาวไปก็เหลียวเบิ่งแล้วก็โอ้ งามงามหลาย โอเคค่ะ ไป ไปนำกัน ไปเบิ่งนำกันค่ะ
You know, it's good to have kids
Yeah.
have responsibility and do things. This is the kind of life that kids ought to grow up in.
Mm-hmm.
Learn to be reliant, self.
When we came out, you see the truck uh, stuck in the snow from that side.
They're stuck in the snow, huh?
Yeah, but not this.
It's
But now we cannot park.
not open.
นี่แหละค่ะภูเขากับสโนว์เวลามันตกลงมามันสีขาวสวยงามแบบนี้แหละค่ะ ก็เอามาฝากพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ พบกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ